ไปไปออกไปเก็บเงินรายวันอีกแล้วจ้า มาเด้อเก็บกระเจียวหารายได้กันจ้า ช่วงนี้สองมื้อมีรายได้เทื่อหนึ่งเทื่อละสามร้อยสี่ร้อยประมาณนี้ในแต่ละมื้อถ้ามื้อใดได้ออกไป สวนไผ่ก็จะมีรายได้อยู่ประมาณห้าร้อยตกเฉลี่ยละตกมื้อละเนาะ ตกมื้อละประมาณร้อยห้าสิบบาท พอได้ตืมกันไปจ้า
ดึงบ่ไหว ต้นดอกใหญ่เพิ่นดอกใหญ่ เลยดึง งัดบ่ไหวปวดแขน ล่ะเบิ่งแต่ละดอกดู เบิ่งแต่ละดอก อย่างเยอะอย่างใหญ่ สวนนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะสวนนี้ มีแต่ดอกใหญ่ๆมุกๆอวบๆแต่ว่าอีกสวนหนึ่งหั่นดอกน้อย แต่ว่าก็อวบ ขาวงามคือกัน ถอนบ่ไหวรอบนี้ เพิ่นยาวพร้อมละ แต่ดอกใหญ่ๆอวบๆ เนี่ย อันนี้ก็เหลือแต่ต่อที่เราถอนไปแล้วเด้นี่ รอ รอให้แบบว่าเหงาเพิ่นขึ้นมาใหม่ รอฝนหั้นนะคะ แต่ดอกใหญ่ๆ นี่ล่ะ วิธีเราเก็บแล้วก็มาซ่อม ซ่อมประมาณนี้แหละ แล้วก็มัด แล้วก็ไปส่งแม่ค้าเลย มันก็ดีจังนึง มัน มันบ่ต้องได้ดูแลอิหยังหลาย คล้ายๆกันกับผักบุ้งบกนะคะ คล้ายๆผักบุ้งบก ผักบุ้งบกเราก็มาซ่อมเรื่องรากเนาะ เรื่องราก แต่ว่าคันถ้าเผื่อว่าเป็นผักบุ้งน้ำ อ่า ถ้ารักษาแบบ ท้องเพิ่นบ่ดีอ่ะ คือ คือท้องที่อยู่ใต้น้ำหั้นนะ ถ้ารักษาบ่ดีมันก็จะเป็นสีน้ำตาล เออ เพราะต้องได้ใส่ปุ๋ยใส่นั่นใส่นี่ แต่ว่ากระเจียวนี่ดีจังนึงคือบ่ใส่ปุ๋ยเลยค่ะ สวนหนูนานี่ ไม่ใส่ปุ๋ยเลยนะ ไม่เคยใส่ปุ๋ย แต่ว่า เออ ตั้งแต่เฮ็ดมารู้สึกว่าจะใส่ปุ๋ยขี้ไก่เนาะ เอ้ย ปุ๋ยขี้ง่วงแต่ปีที่แล้ว เพิ่นก็ใหญ่ของเพิ่นเองนะเพิ่นดูล่ะ ปีหน้าอีกหนึ่งปีก็คือสิเก็บแล้วก็ ก็คือตัดหญ้า ก็พอ เปิดฤดูมาประมาณเดือนกุมภาให้น้องมาตัดหญ้า แล้วก็สั่งฟางมาคุม สามสิบก้อน โซนนี้นะ สามสิบก้อนถึงห้าสิบก้อนประมาณนี้ ถ้าเผื่ออยากเอาหนาหน่อยก็ห้าสิบก้อน แต่ถ้าบางๆหน่อยก็สามสิบก้อนกำลังพอดีนะคะ แต่ว่าถ้าสามสิบก้อนนี่คือเราต้องคุมบ่อย เออ เพราะว่าเพิ่นหญ้าเพิ่นสิสอดขึ้นมาเนาะ เห็นปะ เนี่ยที่หนูนาคุมเนี่ยเป็นฟาง แล้วบัดนี้ฟางเพิ่นก็จะเป็นปุ๋ยปีถัดไปจังซี่นะมันก็จะเฮ็ดให้ดินร่วนซุยเนาะแล้วก็อันเพิ่นก็จะออกดอกได้ดอกใหญ่นะคะ ดอกเพิ่นก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้แต่ว่าปีที่สี่ปุ๊บเข้าปีที่สี่ขึ้นปีที่สี่เฮาต้องรื้อค่ะ ต้องรื้อหัวออกเพราะว่าเพิ่นจะขยายขยายขยายออกไปแม่นบ่แล้วบัดนี้เพิ่นอืบกัน เพิ่นชิดกัน เพิ่นเพิ่นนั่นแย่งสารอาหารกันแล้วบัดนี้พอเพิ่นขึ้น แล้วเพิ่นแย่งกันกินแย่งกันขึ้นจังซี่นะคะเพิ่นก็จะเป็นต้นฝอยๆน้อยๆแล้วหนึ่งหัวก็จะบ่ใหญ่นะคะ ที่เฮาจะขุดหัวปีถัดไปเพื่อที่จะเอาไปขายบ่เอาไปไลฟ์สดบ่เอาไปส่งบ่เอาไปทำขั้นตอนอะไรของเราถัดไปนะคะ โครงการของเราแต่ละโครงการนะเนาะแล้วก็มันก็จะเฮ็ดให้ต้นฝอยแล้วก็ดอกน้อยนำค่ะ ถ้าดอกน้อยดอกฝอยดอกเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็จะบ่เป็นแซ่บเออบ่เป็นตากินจังซี่นะคันดอกใหญ่ๆมุกๆจังซี่มันก็เป็นตาแซ่บกว่าเนาะโอเคสู้ๆวิถีเกษตรเฮ็ดไปจ้า ยาวไป